อะไรที่เปลี่ยนไป
ยังไงล่ะ
แบบสำหรับ
ยังไง
สระผม
หนูพี่ว่าอะไรที่เปลี่ยนไป
สีผมไง
เย้เก่งมา
โอ้เปลี่ยนสีผมแล้วยังไงต่ออ่ะ
ก แล้วหนูก็รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น
อ้าวไม่รู้สึกมาตลอดเหรอ
หนูสวยอยู่แล้วไงแต่ช่วงนี้คือแบบสวยขึ้น
ไม่ต้องใช้สมองเยอะในการดูอ่ะมัน
หนูใช้เยอะมากพี่
จริงเหรอ
หนูดูแล้วหนูหด
เขามองเห็นตัวเอง
ดูเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
หนูดูแล้วหนูหดหู่มากเลยหนูแบบว่า
ของผมเป็น
ในชีวิตจริงมันไม่มี extrovert ที่มา adopt แบบมาแบบเอาเราไปเลี้ยงขนาดนั้นนะพี่เราก็จะถูกทิ้งอยู่ในมุมมืดแล้วก็จะกลายเป็น <laughs> ไม่อยากพูดไม่อยากพูด
แล้วผมก็สั่งแผ่นไปแล้วด้วย
มัน เรียบร้อยเอ้ยจริง
900 กว่าบาทป่ะคะ
1,600
ๆไม่แต่แผ่นมันก็มีขายตรงแถวมาบุญครองก็มี
เดี๋ยว MBK
MBK
เอ้ย
โอ้
ไอ้ตี
จะพูดถึงที่เนี่ยต้องตั้งสติหน่อยนะเนี่ย
ใช่
ร้านชั้นบนน่ะร้านชั้นบนใช่ไหม
อืมฉันวนฉันวน
อะไรวะ
1,600ผมไปดูราคามาแล้วแต่ยังสั่ง
โอเคกูขอโทษกูจะคุ้นชินกับชื่อเก่า
ไลวิน
ครับ
ไซบอกควรเมื่อ8 เดือนนะขอวันนี้วันเกิดขอพรหนึ่งบทหนึ่ง
ขอให้อาหารย่อยดีค่ะขอให้นิ้วเท้าไม่เกี่ยวโต๊ะขอให้โต๊ะไม่กระแทกเข่าเป็นรอยช้ำจนเดินแทบไม่ได้ค่ะสาธุอืมใช่หนูเอง
นี่เรื่องตัวเองวะเนี่ย เหมือน
เหมือนขอพรให้ตัวเองฮะ
ขอให้หนูถูกหวยด้วยค่ะสาธุ
ผมก็ ก็วันนี้ก็ขอให้ดูอนิเมะอะไรก็เลือกที่สนุกได้ถูก
อ่า
ไม่เสียเวลาดู
จริงๆกูก็อยากจะพออยู่นะแต่ว่าขอให้เปิดกระชาได้
จริงโอ้ถ้าอย่างนี้น่าจะไม่สมหวังนะ
โอ้โห
ก็คิดดูโอยพรเกมหนึ่งเกมหนึ่งพังเลยอ่ะแล้วเซิร์ฟพังเลยอ่ะ
พอนี้น่าจะไม่เป็นจริงแล้ว
ผมมีเรื่องหนึ่งแนะนำเป็นฮาเลมเหมือนกันอาจจะเป็นฮาเลมดูแล้วได้เป็นฮาเลม
อ่ะ
วิวาแต้มพิษผมแนะนำทุกอาทิตย์อ่ะ ในมังงะพัด
วิวาแต้มฮิตนะ
ช่วงปลายยาฮะ
ถือว่าเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ที่ทางมังงะพลัส
อัพมา
เอาเข้ามา
11 ตอนอ่านฟรีๆเลย
อืม
ครับ ผมไปอ่านดูแล้วก็เพลินดีลายเส้นดีครับ
เส้นดีเหรอคะ
ดีมีจุดพลิกด้วยผมว่าสแปมชอบไปอ่านเลย
พระเอกก็ดูน้องๆ
พระเอกได้กับเพื่อน
เดี๋ยว
อยู่นะ
พระเอกเป็นเล่าเรื่องพระเอกเป็นนักเป็นผู้สืบทอดตระกูลนักฆ่าที่มีชื่อเสียงผู้ใช้พิษ
ผู้ชายพิษ
เฮ้ยคุ้น
14มาแล้วเหรอเรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้ไปอ่าน
เออ
ออกอาทิตย์ละ3 ตอนนะคิดดูแล้วกัน
แล้วนะแล้วแบบมีนายเอก
มี
ไหม
พูดไม่ได้เดี๋ยว spoil นะ
อุ้ย
ครับผมไอ้
กำลังอ่านอยู่
ผมบอกเลยนะ
หันจอไม่ดูเลย
เรื่องนี้ไม่ซึมเท่ากับ OS Challenge อาทิตย์ที่จะลงอาทิตย์นี้หรอก โคตรซึมเลย OS Challenge อาทิตย์ที่จะลงเนี่ย
ทำไมอะคะโดน spoil เหรอ
ผมทำมาผมตั้งใจว่าเขาจะตอบได้นานมากเขาต้องคิดเยอะ
เอางี้ผมบอกโอ๊ย
เจอ
challenge นะเดี๋ยวคุณไปดูนะจะบอกว่าสัปดาห์นี้ แม่งมีตัว bug ด้วย มันมีตัว bug อยู่ในรายการด้วยเดี๋ยวคุณไปดูแล้วกัน
ผมถามเลยข้อเนี้ยผมพี่นัทไม่รู้
ไม่รู้
นั่งไม่รู้
แต่บอกคนอื่นก็ยังไม่รู้
วิเดียวเท่านั้น
แม่งตัว bug ของจริงไง
กูนั่งซึมเลย แต่กันนั่งซึม
จนแบบจะถามมันทำอะไรบ้างไม่ได้
ก็รอดูได้นะฮะสำหรับเสาร์นี้กับ OS Challenge นะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราจะไม่สปอยเพิ่มนะฮะ
ลื่น
อ้าว
เอ๊
ไอ้ติ๊มึงเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่มึงใช้ที่เก่าก็ได้ไม่ต้องเล่นตอนต้นก็ได้
ไอ้ติ๊ไอ้ติ๊
เอ๊ แล้วลื่น
ไอ้ติ๊
ลื่น
เออ
เติมเต็มคนเต็มแล้วไม่ให้เล่น
คนเติมแล้ว สมัครไอดีใหม่
กูได้ไฮไลท์เลยเมื่อกี้กูกดไปกูมองหน้าเลย
ก็กูบอกว่าอยากให้เล่นตั้งแต่ต้นแต่ว่าเกมแต่ว่าเรา
อ่า
test กันไปแล้วไง
นี่ไปแล้วไอดีเต็มแล้ว
คือสมัครใหม่ไม่ได้ สมัครมาเออเต็มแล้ว
เป็นไงทุกคนผมบอกแล้วฉายามือมาไปมันไม่ได้มาแบบง่ายๆเนี่ยเพราะคุณเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวดิ ไม่เกี่ยวดิ
ไอ้ตอนเล่นไม่มีปัญหานะตอนแบบซ้อมอะไรเงี้ย
มันมีเต็มด้วยเหรอวะ
เต็ม 6,000 คนก็บอก
ไอ้พอไอ้ตีนั่นปุ๊บเต็มเฉย
ใครจะไปรู้อ่ะมา
อ่ะแอลถือปืน
อ๋อ
แอลสันเตน
อ๋อแอลหัวร้อนเหรอคะอ๋อเหรอ
เชื่อ
แอลเป็นคนดำ
แอลถือ
อ๋อ
แอลเกิดแอลเกิด
นี่
เนี่ยดิแอลดิแอล
คือแอลในเรื่องแอลใน live action เวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นคนขาวๆเผือก
ปวดหัว
สีซีดเลย
อ่า
ๆกันเลย contrast เนี่ย
คือ คนนั่งอย่างนี้แหละเป็นนั่งอย่างนี้
ดูนี่เป็นไง
เฮ้ยฉากนี้ฉาก
เตอร์ชัด
ไม่แต่ถ้าฉากเนี้ย
เออเนี่ย character ไง
ก็ได้อยู่ถ้าแค่ฉากนี้เลยอ่ะ
แต่ไม่เห็นหน้าไง
อืม แต่มันต้องนั่งอย่างนี้ไงพี่
เขาดูดนิ้วได้ไหม
อมลูกอม
โอมมีลูกอมมีลูกอม
แล้วต้องนี่ต้องถือมือถืออย่างนี้ด้วยโมชิโมชิ
เวลาหยิบ
ไม่แต่แกบอกว่าแอลอ่ะภาคเนี้ยแม่งถือปืนใช่ไหม แต่แม่งเป็นความรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมึงทำให้คนเป็นแอลเป็นคนดันแล้วมึงยังให้เขาถือปืนอีกเหรอ
เกิดโตแอลโตย่านบล็องไง
มึงรู้สึกมันจะเข้ากันเกินไปหรือเปล่า
แอลอยู่ย่านบล็องไงโตที่บล็อง
เขาเรียกว่า
ไอ้คนดำไม่เท่าไหร่เว้ยกูไม่ติดแต่ทำไมต้อง present คนดำแบบคนดำ สวมไอ้เหมือนที่ปิด
อ๋อสวยมากเหมือนบ้าไปปากนี้คล้ายๆ
ปิดปาก
ปิดแล้วเป็นไอ้โม่งแล้วไม่สึกถือปืน
กัน
แรปเปอร์ไง
แล้วหัวร้อนด้วยใช่ไหมคะ
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนถือปืนแล้วยิงอ่ะ
งงเลยซึ่งปกติแอลอะ character มันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อืม
แอลไปตามปืนพก
อันนี้หนักอันนี้คือฉีกไปเลยฉีก
เฮ้ยนี่มาเวลเนี่ย
ของฮะ ไม่ใช่
Secret Invasion ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ Secret Invasion เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้หนังมาก่อนการนะ
ไม่ใช่สเกลบอกไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่สกาว
ไม่ใช่สเกลเหรอโอ้ย
มาก่อนการ
ไม่ใช่สกาว
เผ่านี้มาก่อนการ
ไม่ใช่ Secret Invasion
อ๋อไม่ใช่มิสมาเวล
อ๋อมันข้ามจักรวาลมาเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่มาเวลอ๋อ
คือผมต้องบอกก่อนว่าคือภาคนี้มันไม่มีความเคารพต้นฉบับ เลยคือตั้งแต่โกคูกลายเป็นว่าเด็กวัยรุ่นที่มีความหื่นกระหายมาก
เลย
แบบผู้หญิงผมใช้คำว่าหื่นกระหายแบบ
หื่นกระหาย
คือ
เป็นวัยรุ่นที่แบบชอบแบบจีจี้ตอนแรกเห็นแบบพยายามแล้วแบบโอ้โห
ไม่ใช่ spoil มาเวล
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่า Secret Invasion จะจบแบบนี้
เออ
ตอนสองมาแล้วนะ50
แล้วคือ
กว่านาที
อ๋อเหรอ
ครับ
โกคูบ้าผู้หญิง
เออ อ่ะด้วย
มันขัด mood อะไรทุกอย่าง
เออแล้วคือแบบปิโกโลอะไรอย่างเงี้ยปิโกโลคือแบบ คือ
ตะเกา
อันนี้อะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะเออ
ตะเกา
อันนี้คือใครอ่ะ
คุณดูหน้าปิโกโลดิ
ไม่ใช่สกาว
อ๋อนี่คือพิโกโลเหรอ
เอาตะเกาจากหัวไม่ได้ละ
นี่คือปิโกโล
อ้วกไหมมีฉากอ้วกไหม
เออ ไม่
ไม่มีเอ้ยมีเหมือนมีมั้ง
ผมจะบอกว่าปกติอะปิโกโลมันจะอ้วกมาเป็นไข่ใช่ป่ะที่เป็นลูกน้องอะแต่
อ่า
ครับ
ตัวเนี้ยเราจะเห็นจะมีตัวที่เป็นแบบเหมือนลูกน้องมาแต่ว่ามาจากเลือด
ครับ ไอเรื่องเนี้ยไอดราก้อนบอลเอวลูชั่นเนี่ย
อ่า
ผมสารภาพนะ ผมไปดูในโรง
จริงเหรอ
ผมไปดูในโรง
โอ้
ผมไปดูในโรง
บราโวบราโว
ไปดูในโรง ไปดูในโรงกูเสียตังค์ไปดูในโรง
สุดยอด
พี่ออน
ทุกคนสุดยอดครับพิตตี้สุดยอดจริง
แล้วเข้าไปนะ อื้อหือ กริ๊บ ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยแล้วกูไปนั่งดูแบบ
ก็เด็กอะเนาะตอนนั้นเด็กปะเด็กเนาะ
ไม่เด็กแล้วนะ
หรอ
ตอนนั้นกูรู้สึกว่าเหมือน
มันปีอะไรอ่ะมันเข้าปีอะไรรู้ไหม
โอ้ปี2000 แบบต้น
โอ้โหเก่ามากอ่ะ
ผมน่าจะมหาลัยช่วงมหาลัยแล้วมั้งฮะ
คือกูไปดูแล้วแบบ
เออ
เออก็โอเค
ก็โอเค
CG การปล่อยพลังคลื่นเต่าคือ signature ของเขา
อ่า
แสงสวยดีแสงสวยดีแต่ผมแปลกใจคือเวลาโกคู
อ่า
กับพิโกโล
ไอปิกาโล
มันเวลามันยิงพลังมันต้องต้านพลังกันใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
คือ signature ของตัวดราก้อนบอลใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ พอมันยิงพลังจะต้านกันละกูดูแล้วแบบต้านพลังกันแน่นอน
เออ
มันก็พื้นแต่นั้น
เลย ไอโกคูเนี่ยยิงไปแล้วตัวมึงอ่ะบินไปด้วย มันเหมือนโดนพลังคาเมฮาเม
อ๋อ
ดันดัน
ฮ่า
อ่า
ดูดอ่ะ
อ่า
เออเพื่อที่จะเอาตัวเข้าไปชนกับพลังของพิโกโลซึ่งตอนนั้นออกมา
อ่า
มันเหมือนพลังของฟรีเซอร์อ่ะ
อ่า
อ๋อเออเออเออ
มันเหมือนเดดบอลอ่ะมันไม่ได้
อาบุเดนบอล
ครับผม
เป็นคลื่นแสงอ่ะเออมันก็พุ่งไปเพื่อที่ไปต่อย
อ่า
ใส่พิโกโล
อาต่อยเป็นกะโล
แล้วมึงจะปล่อยคาเมฮาเมฮามึงปล่อยคลื่นเต่าทำไม
แล้วผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันมีคือโกคูอ่ะมันคือ
อ่า
มันชื่อว่ามันชื่อมันมีตัวละครหนึ่งชื่อโอซาลูหรือโอชารุสักอย่างนี่แหละมันเป็นลิง
อ่ะ โอซาลู
อ่า
คือมันสามารถคือในเรื่องของดราก้อนบอลตัวโกคูสามารถแปลง
ครับ
อืม
ร่างเป็นลิงได้เวลามองเห็นพระจันทร์
อ่า
อ่า
แน่นอนว่า
การสีเลือด
ในการ์ตูนการเป็นลิงคือขนาดใหญ่เท่าภูเขา
ถูกต้อง
อ่า
แต่เวอร์ชันนี้
เป็นเหมือนทัพกอริลลา
อุ้ยตัวโตแล้วตัวโตแล้วคนนี้ตัวใหญ่
ผมว่า
ไม่มัน
คุณเคยพาต้าเปล่าพาต้าตัวใหญ่นะ2 เมตรกว่าเลยนะ
ใช่โอซารูมันคือชื่อลิงยักษ์เว้ย
ใช่
อืม
แต่สภาพที่เห็นคือไม่มันเหมือน werewolf อะ
เราวัดหอน
มันเหมื
<laughs> มีความเหมือนแม่บู
เราวัดเอ๋ง
อน werewolf ที่แม่งยังมีเสื้อของโกคูห้อยไว้อยู่อะ
แล้วก็ใส่ห้อยไว้แล้วจะบอกว่าพอคืนล่างใส่กลับมาเหมือนเดิม
ก็ฮักไงฮักก็เหมือนกัน
แต่เมื่อกี้ที่รูปที่หยำฉาเดียวขึ้นมาเขาเป็นศิลปินเกาหลีเลยอะ
เหรอ
ใช่ค่ะเราก็จะได้แมคเคนยูมาเล่นเป็นคาคาชิ
ใช่ครับผม
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เป็นซาสึเกะก็ได้นะ
บ้านไม่เคยอยู่เป็นจิระยะต่างหากนุ
สายล่ำ เออ